เบคอน ร้อนไหม เออ เป็นไง ร้อนเปล่า โอ้โห สั่นเป็นเครื่องดีเซลเลย มือไหน ถ้ามือไม่เหนียง มือไหนแล้ว มือไหนแล้ว มือยังวะ โอ้ร้อนมากเลย โอ้ร้อนมากเลยฟิล์มโอ้ร้อนมากเลย โอ้ยอย่ามาเตะกูดิ โอ้มือเปียกแต่น้ำเลยค่อน เฮ้ย มองก็แล้วส่งสายตาก็แล้วอะไรก็แล้วยังจะมาเตะฉันอีกเอ้ย เอ้ยเล็บลิ้นโอ้โหลิ้นห้อยเลยเหรอ ลิ้นห้อยเลยเหรอลูกเออ ยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหรือร้อนไหมเนี่ยตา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 ไปแล้ว มันสั่นเป็นเครื่องดีเซลเลย อืม จะไหน เอามือหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้วเอามือหน่อย เอ้ยร้อนป่านนี้ยังจะมาขอมืออีก เอ้ย ขอมือหน่อยแล้ว ขอมือหน่อยแล้วโอ้โห ดูหน้าดิ ยังไง อายกล้องเหรอ <laughs> เฮ้ย สุดๆเลยอีกขอมือหน่อย ขอหน่อย เอ้ยขโมยกินตับเขาแล้วยังจะมาไม่ให้ความร่วมมืออีก เฮ้ย ให้ตับให้กินตับอ่ะเอามือกันมากัน